พระดำรัสของพระองค์พิสูจน์จนเห็นจริงแล้ว และผู้รับใช้ของพระองค์รักพระดำรัสนั้น สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ 9 เมษายน 2022 สำหรับพระธรรมที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ อยู่ในสดุดีบทที่ 73 ข้อที่ 26 ซึ่งกล่าวไว้ว่า ร่างกายและจิตใจของข้าพระองค์จะวายไป แต่พระเจ้าทรงเป็นกำลังใจ และเป็นมรดกส่วนของข้าพระองค์เป็นนิจ สดุดีบทที่ 16 ข้อที่ 5 ถึง 9 กล่าวไว้ว่า พระยาเวห์ทรงเป็นมรดกส่วนของข้าพเจ้า และทรงเป็นจอกของข้าพเจ้า พระองค์ทรงรักษาส่วนมรดกของข้าพระองค์ไว้ เขตแดนของข้าพเจ้าเป็นที่ร่มรื่น ข้าพเจ้ามีมรดกที่ดี ข้าพเจ้าถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ผู้ประทานคำปรึกษาแก่ข้าพเจ้า ตอนกลางคืน จิตใจของข้าพเจ้าเตือนสอนข้าพเจ้า ข้าพเจ้าตั้งพระยาเวห์ไว้ตรงหน้าเสมอ เพราะพระองค์ประทับที่ขวามือ ข้าพเจ้าจึงไม่หวั่นไหว เพราะฉะนั้นใจข้าพเจ้าจึงยินดี และจิตวิญญาณก็เปรมปรี ร่างกายของข้าพเจ้าก็อาศัยอยู่อย่างปลอดภัยด้วย ยอห์นบทที่ 10 ข้อที่ 10 ถึง 11 กล่าวไว้ว่า ขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลัก ฆ่าและทำลาย เรามาเพื่อพวกเขาจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์ เราเป็นผู้เลี้ยงที่ดี ผู้เลี้ยงที่ดีย่อมสละชีวิตของตนเพื่อฝูงแกะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ของประทานและมรดกนะคะ คือสิ่งที่เราไม่อาจทำสิ่งใดเพื่อแลกมา แต่เป็นเกียรติที่เราได้รับจากการเข้าเป็นบุตร ในครอบครัวของพระเจ้า พระเยซูคือส่วนแบ่งมรดกของเรา ส่วนแบ่งแสนดีของเรา มรดกของครอบครัวเรา พร้อมด้วยสิทธิพิเศษและตำแหน่งต่างๆของบุตรชายหรือบุตรสาว สดุดีบทที่ 16 ข้อที่ 15 นะคะ กล่าวไว้ว่า พระองค์ทรงเป็นมรดก และเป็นจอกแห่งพระพรของข้าพระองค์ พระองค์ทรงดูแลรักษากรรมสิทธิ์ของข้าพระองค์ ทรงให้ข้าพระองค์ได้รับส่วนในเขตแดนอันรื่นรมแน่นอน ข้าพระองค์มีมรดกอันน่าชื่นชม คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ เรานะคะมีมรดกอันน่าชื่นชม เพราะพระเจ้าทรงแสนดีค่ะ เรามีส่วนแบ่งซึ่งเป็นปริมาณอันสมบูรณ์แบบที่ถูกกำหนดให้แก่เรา ที่จะทำให้เราปลอดภัย ที่จะค้ำจุนเราไว้ ที่จะช่วยให้เราบินขึ้นเหนือพายุ และต่อสู้ศึกด้วยความสัตย์ซื่อ และกำลังอันมั่นคงของพระองค์ ส่วนและขนาดของพระองค์ซึ่งมีให้เรานะคะ คือของประทานอันเลิศที่เราต้องการอย่างที่สุดในชีวิตนี้ค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ วันนี้นะคะฉันอยากจะหนุนใจให้คุณนะคะ หันมามองตัวเอง ดูว่าชีวิตของคุณนั้น มีเพียงพอหรือเปล่า หรือยังขาดแคลนอยู่ ตอนนี้คุณรู้สึกอิ่มไหม หรือคุณไม่รู้สึกอิ่ม คุณเข้าใจนะคะว่าฉันไม่ได้หมายถึงอาหาร แต่หมายถึงจิตวิญญาณของคุณ คุณรู้สึกขาดแคลนอะไรอยู่หรือเปล่า เมื่อคุณเข้ามาหาพระเจ้า คุณรู้สึกมีความสุขไหม คุณรู้สึกอิ่มไหม หากวันนี้นะคะ คุณแสวงหาพระเจ้าด้วยสุดใจ พระเจ้าทรงเป็นน้ำแห่งชีวิตค่ะ และพระองค์ทรงเป็นส่วนมรดกของเรา หากคุณยังรู้สึกว่าคุณยังขาดอยู่ หัวใจของคุณนั้นยังไม่รู้สึกเติมเต็ม ฉันขอหนุนใจให้คุณนะคะ คุกเข่าลงและอธิษฐาน ขอหัวใจที่อิ่มด้วยความสุข สันติสุขที่มาจากพระเจ้า ให้เข้ามาในหัวใจของคุณในวันนี้ พระเจ้านะคะ ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงแสนดี พระองค์ปรารถนาที่จะให้ส่วนมรดกนั้นที่ดีที่สุดแก่เราทุกคนค่ะ และพระเยซูนะคะ ไม่ได้มาเพื่อลักฆ่าและทำลาย แต่พระองค์นั้นมาเพื่อให้ชีวิตแก่เรา คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ เราก็ดำเนินรายการมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ เราจะมาอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระบิดาเจ้า ผู้ทรงยิ่งใหญ่ และเกรียงไกร ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพและสักการะแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย วันนี้ข้าพระองค์ขอเข้ามาอธิษฐาน ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา ขอพระองค์ทรงโปรด เติมเต็มหัวใจของข้าพระองค์ ให้เต็มล้น ด้วยความสุขและสันติสุขที่มาจากพระเจ้า พระบิดาเจ้าข้าวันนี้มีสิ่งใดบ้าง ที่เป็นสิ่งที่ขัดขวาง มรดกและความสมบูรณ์ที่พระองค์จะมอบให้แก่ข้าพระองค์อยู่ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาเปิดเผยให้ข้าพระองค์รู้ ให้ข้าพระองค์เห็น และขอพระองค์ทรงโปรดเสริมกำลังข้าพระองค์ ที่จะกลับใจใหม่ ที่จะเข้าใจ และมีชีวิตที่เป็นที่พอพระทัยในสายพระเนตรของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังรายการในวันนี้ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้ว แล้วพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ